สวัสดีค่ะ จะผักกาดหอมสวีเดนค่ะ ค่ะวันนี้ผักกาดหอมได้เก็บ พืชผักผลไม้ดอกไม้ในสวนพอเพียงของเราที่ประเทศสวีเดนนะคะ บังเอิญว่าไอ้ไม้เซลฟี่มันหักอะค่ะ ขาตั้งกล้องมันหัก ค่ะนี่นะคะ แป้นอันล่างมันหักผักกาดหอมก็เลยไม่ได้ตั้งกล้อง แล้วฝนก็ตกด้วยจ้ะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ผักกาดหอมก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆเท่านั้นเองค่ะว่าเออผักกาดหอมได้เก็บอะไรบ้างนะคะสตรอเบอรี่ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้ผักกาดหอมเลือกเอาแต่ลูกที่เขาสุกฉ่ำแล้วค่ะ ยังมีอีกเยอะเลย ค่ะ อันนี้คือ เก็บเดี๋ยวเอาไป เข้าช่องฟิตค่ะ ไว้กิน ตลอดทั้งปีนะคะ วันนี้เก็บอะไรบ้าง สตรอเบอรี่ยูยูบะที่ผักกาดหอมปลูกด้วยดินอินทรีย์นะคะ ไร้สารเคมีค่ะ ปลูกด้วยดินอินทรีย์ แล้วก็ เออ ขี้วัวค่ะ จะตามด้วยแร่ดิดหรือว่าแร่ดิดโซรนะคะ อันนี้คือเป็นรุ่นที่สองนะคะ แปลงเล็กๆ แต่หัวงามมากจ้ะ ที่ลูกเขยเก็บวันก่อนนะคะจ้าผักสดๆกรอบๆเลยนะคะ ด้านซ้ายนี้คือเด็ดยอดนะคะ เด็ดยอดทั้งทั้งสีม่วงแล้วก็เป็นสีเขียวด้วย สีเขียวนี่คือในเรือนกระจกนะคะ สีม่วงคือด้านนอก ถ้าเขาจะทอดยอดเราก็เด็ดยอด ออก เดี๋ยวเขาก็จะแตกให้เราใหม่นะคะ ส่วนผักกาดหอม นี่ก็ยังเก็บใบอยู่นะคะ เก็บแปลงที่สองนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ จ้า นี่คือสิ้นเลิกนะคะ หอมที่มันเป็นหัวขาวๆเล็กๆ เพื่อนๆย้อนคลิปไปดูแล้วกันค่ะ คุณเลมโบ้ซื้อมาให้สามอย่างนะ จ้า อันนี้คือสิ้นเลิกนะคะ เป็นหอมหัวขาวๆค่ะ กูนเลิกคือหอมใหญ่นะคะ เริดเลิกคือหอมแดงค่ะ บังเอิญว่าไอ้เจ้าคินเหลกับชัยย่าเขาวิ่งหยอกกัน ในแปลงผักของอีแม่นี่แหละ <laughs> ค่ะ เจ้าสองต้นนี้หักค่ะ ผักกาดหอมก็เลยถอนไอ้สองต้นนี้มาเปรียบเทียบให้กับพี่น้องดูเนาะ ว่าตอนที่เราปลูกย้อนคลิปไปดูแล้วกันค่ะ มันเป็นเม็ดเล็กๆนะ ตอนนี้เราก็ได้ทั้งใบได้ทั้งหัวค่ะ แล้วก็รอให้หัวเขาแห้งนะคะ เราก็ตากเหมือนกับหอมกระเทียมบ้านเราน่ะ เออฝนก็ตกค่ะด้านนอกนะคะ นี่คือดอกเปรี้ยแด ที่เก็บไว้รอคุณแลมโบ้ไว้ทำน้ำหวานนะคะ อันนี้ก็ต้องรอคุณแลมโบ้ค่ะ นี่แหละค่ะผักกาดหอมก็ เก็บ นี่นะคะ พออยู่พอกินแล้วพอเพียงจ้า เออ สกรวดของเราก็ยังอยู่หัวโตโตจ้ะ ค่ะดูค่ะผักกาดหอมคิดว่าถ้าเราได้เห็ดดอกแรกนะ เราจะเอามาแกงเห็ดจ้ะ ก็ฝนตกแบบนี้รอไปอีกนิดนึงเนาะ <laughs> เขาก็จะโตไปกว่านี้อีกนะคะ สกรวดหรือว่า ซุกินี่จ้ะ นี่ละค่ะ พออยู่พอกินแล้วพอเพียงค่ะ ทีนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะเก็บแตงค่ะ จะเก็บแตง แตงแก่แล้ว นี่ บิด ขากล้องไม่มี นี่ ได้แล้วจ้ะ อู้ ยังมีลูกเล็กอีกเด้อนั่น ลูกเล็กอีก ป๊าด แตง <laughs> มาคือใหญ่แท้ <laughs> เอ้ย ไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ฮ่า จ้า ผักกาดหอมก็จะเอาแตงเข้าบ้านเนาะ ไปทำอะไรกินนั้น ตามไปดูเลยค่ะ หนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้ เปียกปอนฝนก็ตก ตกมากรินก็เยอะจ้ะ <laughs> โอ้ย จมจังหน่อยเถอะแม่จ้ะ เฮ้ย ว่าจะเข้าบ้าน เข้าบ้านไม่ได้แล้วค่ะ ฝนตกหนักเลย ฝนตกจ้า ผักกาดหอมก็หนาวหนาว คุณเด้อ ส่องไปข้างนอก สตรอเบอรี่ยังแดงอยู่เด้ โอ้ย จ้า แตงของเราก็ผักกาดหอมเอามาจะตำใส่ปลาร้านะคะ ตำแบบตำไทย ตำรวมมิตรค่ะ ของคุณแลมโบ้มีแครอทแล้วก็ผสมแตงด้วย เป็นตำไทย นะคะ ก็นี่แหละค่ะ เครื่องปรุงต่างๆ ก็เหมือนเดิมจ้ะ มีขนมจีน มีกุ้งลวกแล้วเรียบร้อยค่ะ แตงกวา แล้วก็มีผสมแครอทนี่ของคุณแลมโบ้ค่ะ ก็ของคุณแลมโบ้เป็นตำไทยนะคะ ของผักกาดหอมก็จะเป็นตำไทยรวมมิตรค่ะ อาจจะมีเหยาะปลาร้าบ้าง ค่ะ มะเขือเทศ มะนาว กระเทียมค่ะ แอบมีเห็ดเหลืองอยู่ <laughs> สองสามดอกค่ะ อืม นี่เลยค่ะ ผักกาดหอมยังตั้งกล้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าขากล้องยังไม่ได้ซ่อมจ้ะ คุณแลมโบ้มาแล้วค่ะ คุณแลมโบ้ทอดไส้กรอก แกบอกว่าแกจะทานไส้กรอกกับส้มตำด้วยค่ะ ดูค่ะ เต็มระเบียงหน้าบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือพืชผักนะคะ ค่ะ ดอกไม้ของเราก็ยังสดชื่น เพราะว่าฝนตกเนาะ เพราะว่าฝนฟ้าตกค่ะ เดี๋ยวไปจัดผักกัน ตำแตงของผักกาดหอมจ้า ตำรวมมิตรนะคะ ตำไทยปลาล่า ตำแครอทแบบตำไทยของคุณเลมโบ้จ้ะ ขนมจีนพร้อมไส้กรอกพร้อม ค่ะ ต้นหอม ผักค่ะ เดดิสค่ะ อาหารพร้อมเสิร์ฟก็นี่ก็คือวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนนะคะ ปลูกปลูกพืชผักไว้กินเองนะ ทำอาหารกินเองค่ะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ทานอาหารกันแล้วก็จะรีบทำสตรอเบอรี่นะคะ ปาดจุก <laughs> เพื่อที่จะเอาเข้าช่องฟิตนะคะ เก็บเอาไว้กินในฤดูที่หายากค่ะ ก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ให้กำลังใจกับช่องเล็กๆของผักกาดหอมค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า